ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีกุมนั้นคือดาวราหู การที่ดาวราหูของคุณนั้นโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเรียกได้ว่าชาวราศีกุมนั้นจะมีรูปแบบของชีวิตที่ดีกันเลยทีเดียว มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีกันเกิดขึ้นนั่นเองครับ นะครับอิทธิพลของดาวราหูที่เกาะกุมดวงชะตาของคุณตรงนี้ มันจะส่งผลลัพธ์ในลักษณะที่เรียกว่าชาวราศีกุมเองนั้นจะมีโอกาสดีๆที่เข้ามา เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเวลานี้คุณต้องเร่งรีบนะครับเกี่ยวกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง เพราะจังหวะชีวิตของคุณได้เริ่มเปิดขึ้นแล้วนั่นเอง แต่ก็อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้อยู่ จากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เข้ามาเกาะกุมดวงชะตาทำให้ชีวิตของคุณนั้นจะไม่ค่อยมีความราบรื่นสักเท่าไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างกับการดำเนินชีวิตมันอาจจะมีการติดติดขัดขัดได้บ้างหรือมีความล่าช้าเกิดขึ้นได้บ้างจากอิทธิพลของดาวเสาร์ก็อย่าไปซีเรียสกับมันเยอะหรือนะครับอย่าไปตึงเครียดกับมันมากเพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวอังคารนั่นเองการที่ดาวอังคารของคุณนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีโคจรไปอยู่ในเรือนของตัวเองกัมมะเป็นเกษตรแบบนี้เรียกได้ว่าเรื่องราวของธุรกิจเรื่องราวของการงานของคุณค่อนข้างได้จะอยู่ในจุดที่ลงตัวมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีมีเรื่องราวของการดำเนินด้านการงานของคุณที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีๆกันเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะหยิบจับหรือทำอะไรล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จนั่นเองครับใครคาดหวังนะครับในเรื่องการงานที่จะเติบโตหรือเปลี่ยนแปลงงานหรือตำแหน่งช่วงเวลานี้ก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ใครคาดหวังออเดอร์เยอะออเดอร์ปังนะครับช่วงเวลานี้ก็จะลงตัวได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะอังคารเองนั้นก็ยังมาจากภพเรือนสหชะการที่สหชะสังคมโคจรไปอยู่ในเรือนการงานเรียกได้ว่าออเดอร์ปังๆรัวๆกันเลยทีเดียวในช่วงเวลานี้นั่นเองส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวของธุรกิจการงานของชาวราศีกุมนั้นถือได้ว่าพฤศจิกายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการงานนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวพฤหัสบดีการที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนอริมันก็อาจจะเป็นลักษณะของชีวิตของชาวราศีกุมเองอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะครับเกี่ยวกับการที่คุณอาจจะต้องมีปัญหาหรือประเด็นต่างๆเกี่ยวกับภาระหนี้สินเข้ามาเรียกได้ว่าบางคนนะครับในช่วงเวลานี้อาจจะมีเรื่องราวของการพัวพันเกี่ยวกับหนี้สินกันเกิดขึ้นแต่นะครับหลายๆคนก็อาจจะอยู่ในเส้นทางที่เรียกว่าเริ่มเคลียร์หนี้เริ่มเคลียร์สินกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนะครับภพเรือนอริคือภาระหน้าที่หรือเรื่องราวของภาระหนี้สินได้ด้วยเช่นเดียวกันจะมีรายจ่ายเยอะผิดปกติกันเกิดขึ้นนั่นเอง แต่นะครับไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะอย่างน้อยๆพฤหัสของคุณนะครับถึงแม้จะอยู่อริก็จริงแต่เขาติดตำแหน่งเป็นมหาอุดเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ของคุณนั้นอาจจะเจอเกี่ยวกับการที่คุณจะเจอกับหนี้สินเข้ามาหรือประเด็นปัญหาที่คุณอาจจะต้องมีเงินเข้าเยอะมากแต่ก็จะเป็นลักษณะของการที่เข้ามาเยอะจนเคลียร์หนี้เคลียร์สินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครนะครับที่มีเป้าหมายเกี่ยวกับการเคลียร์หนี้เคลียร์สินถือได้ว่าคุณมีโอกาสสูงมากที่จะปลดหนี้เกิดขึ้นในช่วงจังหวะที่เรียกว่าพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือนของอรินั่นเอง เรียกได้ว่านะครับอาจจะเป็นลักษณะรายจ่ายสูงแต่รายรับก็เยอะมากเช่นเดียวกันสำหรับในเดือนนี้ของชาวราศีกุมกันเกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องราวความรักของคุณในเดือนนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวอิทธิพลของความรักของคุณก็คือดาวอาทิตย์การที่ดาวอาทิตย์ของคุณโยโคจรไปอยู่ในภพสุภะเรียกได้ว่าถึงแม้จะติดตำแหน่งเป็นนิจแต่นิจตรงนี้ยังได้ประกบคู่กันกับดาวศุกร์ซึ่งถือว่ามาอยู่เคียงข้างกันศุกร์ที่เป็นเกษตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความรักยังได้รับการสนับสนุนความรักการการ support ความรักยังมีโอกาสที่ดีกันเกิดขึ้น ใครที่ยังโสดอยู่ช่วงเวลานี้ของคุณนั้นมีโอกาสที่คุณจะได้รับนะครับในเรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเรียกได้ว่าอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณเองรู้สึกมีความสุขกันเกิดขึ้นได้มากๆกันเลยทีเดียวในช่วงนี้เช่นเดียวกัน ส่วนคนที่นะครับมีคู่ครองอยู่แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาของการที่จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นมีการลงตัวกันมากขึ้นมีความสุขกับการดำเนินชีวิตระหว่างคุณกับคู่ครองมากขึ้นนั่นเองฉะนั้นเรียกได้ว่าในเดือนนี้ด้านความรักของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองก็ต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ของคุณนั้นถือได้ว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีกุมอาจจะมีเรื่องราวของปัญหาเข้ามาสักหน่อยให้คุณต้องแก้ไขให้คุณรู้สึกว่าต้องกดดันอยู่ได้บ้างเพราะอิทธิพลของดาวเสาร์ที่โคจรทับตัวของคุณอยู่เรียกได้ว่าความตึงเครียดอาจจะหนีไม่พ้นหรอกครับมันจะต้องมีเรื่องราวของการปัญหาเข้ามาปัญหาให้คุณต้องแก้ไขปัญหาให้คุณดูวุ่นวายอยู่ได้บ้างแต่สุดท้ายคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆไปจนได้นั่นเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินหรือความรักเหตุการณ์ต่างๆอาจจะมีอุปสรรคแต่มันไม่ได้ทำให้คุณเองติดติดขัดขัดถึงขนาดนั้นเพราะมันเข้ามาแบบวุบวุบวาบวาบให้คุณรู้สึกย่ำแย่ได้บ้างแต่สุดท้ายไม่ต้องกลัวเพราะคุณจะสามารถผ่านมันไปได้หมดนั่นเอง